เริ่มสิ่งแรกที่ต้องทำ หนึ่ง ใส่แหวนลงไป นี่ครับ ใส่แหวนตัวนี้ นั้นดันล้อเข้าไป ก็จะเต็มเบ้าลักษณะแบบนี้ หมุนรูตรงนี้ให้ตรง นี่นะครับ หมุนรู หมุน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้มันตรง แล้วก็หยุดไว้อย่างนี้ จากนั้นก็ใส่อะแดปเตอร์ตัวนี้เข้าไป ตัวนี้นะครับ แบบนี้ ใส่พินเข้าไปในรูทั้งสองตัวนะครับ ทั้งสองตัวให้มันกรึบงี้ ดูนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ดันเข้ามาทั้งตัวบนและตัวล่างนะครับ จากนั้นก็ล็อกตัวนี้ครับ ให้เกือบตึง ยกขึ้น แล้วก็ล็อกอีกครั้งนะครับ โอเค ล้อให้แน่นนะครับ ตรวจเช็คด้านหลัง เมื่อล็อกแน่นทุกอย่าง กระบวนการถอดก็สามารถทำงานได้เลยครับ อย่างนี้นะครับ ยกขึ้น นี่เลย สามารถยกขึ้นจนถึงจุดที่เราจะถอดได้เลยนะครับ ทีนี้ทุกอย่างก็ทำแบบที่เคยทำได้เลยครับผม การถอดเก็บก็เลื่อนเอาลงมาแค่ล้อแตะพื้นนะครับ จากนั้นก็คลายตรงนี้นะครับ ตามสเต็ปเลย คลายตัวนี้ออกมาสองพินเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออกมาครับ แค่นี้เลยครับ แล้วก็เอาล้อออก